สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับผม มื้อนี้ก็ทำความสะอาดคอกหมูแล้วนะครับ จากที่ทำความสะอาดแล้วก็ให้อาหารนะครับ แม่พันธุ์นะครับ อยู่อย่างสะอาดสะอ้านนะครับ บ่ให้สกปรกเด้อพี่น้อง เลี้ยงหมูต้องสะอาดครับ สะอาดต้องสะอาด ทำความสะอาดต้องล้างขี้ออกครับ บ่ให้มันเกิดบาดแผลครับ กดทับเวลามันนอนทับนะครับเนาะ เราก็ล้างมันสะอาดสะอ้านไว้นะครับ บ่มีเชื้อโรคติดนำ ล้างทำความสะอาดแม่พันธุ์ทุกวัน สุขภาพแข็งแรง สะอาดสะอ้าน ไม่เป็นโรคไม่เป็นภัยนะครับ อิ่มเลย นอนเลย อิ่มแล้วนอนเลยเนาะ สะอาดแล้ว แม่พันธุ์ตัวจะบึกจะบึกเลย อีจุก อีจุก อีจุกก็ตะกี้บ่ค่อยสกปรกวันนี้ เริ่มสกปรกเว้ย ทำความสะอาดแม่พันธุ์เรียบร้อยสะอาดสะอ้านแล้วนะครับ ให้อาหาร รอกินอาหาร รอกินอาหารอย่างมีความหวัง นี่ อาหารสำหรับแม่ท้อง เอา อาหารสำหรับแม่ท้อง ตุ้ยท้องเขาดิตุ้ย <laughs> ถือว่าท้องรถดิ เด็กๆ ก็สิพอจับแล้วเด็กๆ 100 กว่าโล 3 เดือน 3 วัน